สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
และในช่วงนี้ทางร้าน Gas Top Up เขามีโปรโมชั่นแถมโบนัสด้วย หมดเขตวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ สามารถไปเลือกเติมกันได้เลย กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีของเข้ามาใหม่อีกแล้ว ไม่ใช่มาใหม่ เป็นของเก่าเอามารีเอามาวนอีกแล้วนะคะ ซึ่งมาในรูปแบบกล่อง custom นะคะ หลายๆคนก็อาจจะเห็นบ่อยครั้งแล้วนะคะ น่าจะรู้ trick ในการกดแล้วเนาะ ของเอามาวนในรอบนี้นะคะ ก็มีชุดรายแรงด้วยกันทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ที่เขาเคยเอามาสุ่มแบบกงล้อนั่นเองนะคะ แต่ละชุดก็จะมีท่า emotion พิเศษด้วย แล้วก็ยังมี skin ปืน M4 สีทองนะคะ skin ปืนค่า AKM แล้วก็ M16 เท่มากเหมือนปืนอัปเกรดกระดูกเลย skin รถก็โคตรเท่นะคะ สีเขียว UAC skin มอเตอร์ไซค์นะคะ skin กระทะ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงชุดเซตน้องหมวยนะคะ เอามาวนในกล่องนี้อีกแล้วนะ น้องหมวยผมหน้าม้าเปียกนะ การสุ่มนะคะ หลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วอย่างที่บอกไปเนาะ ก็จะเป็นการเลือกแบรนด์นะคะ ทั้งแบบฟรี แล้วก็มีแบบให้เพิ่มเงินด้วยนะคะ ในการกดเลือกแบรนด์เนี่ย แต่ละชิ้นอัตราการ drop จะไม่เท่ากันนะคะ จะเป็นบางชิ้นเท่านั้น ก็ลองสังเกตอัตราการ drop ที่เราอยากได้ดีๆนะคะ ว่ามันจะเพิ่มลดไม่เท่ากันเลย แต่เอาจริงๆนะ ตามตรงก็คือคุณจะแบนหรือว่าไม่แบนหรือว่ายังไง บางคนไม่แบนนะ ของยังออกดีกว่าด้วยซ้ำนะคะ ก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะ คนที่ใช่นะคะ ไม่ต้องพยายามนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ระยะเวลาการสุ่ม 21 วันนะคะ 1 กล่อง 60 UC 10 กล่อง 540 UC ไป 10 กล่องแรก ปัง หมุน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  20 นะ เหรียญเงิน จะสุ่มแค่ 60 กล่องพอนะคะ ปัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีของมาอีกเพียบเลยนะ ทั้งสัตว์เลี้ยงเอ่ย ทั้งการ collab อุ้ย collab นี้มีมาอีกเยอะเลยนะคะ ต้องอดใจรอประมาณ M11 12 นี่คือแบบรัวๆ เฮ้ย skin smoke UMP ก็มาว่ะ แต่มันเป็นของม่วงนะคะ ปัง เฮ้ย หมวกนี้ยังไม่มีเว้ย สวยดี สกินหมวกนะคะ เอาเรื่อง <laughs> สิบสุดท้ายหรือเปล่า ไป ปัง สรุปก็ <laughs> อย่างที่เห็นเลยนะคะ <sighs> ก็ลองไปสุ่มกันดูนะ ว่าได้อะไรก็มาคอมเมนต์กันบ้างนะคะ หูขี้ก็ได้เป็นชุดม่วงมานะคะ มีชุดแล้วก็มีหมวกของเขานะ มีวิกผมหน้าม้าเปียกด้วยนะคะ มีสกินหมวกสวยดี ไอดีนี้ยังไม่มีก็โอเคอูที่ห้อยกระเป๋านะคะ แล้วก็มีอะไร UMP นะคะ ได้มา2กระบอกเลยเหรอ หรือว่ามีอยู่แล้ววะ ช่างมันเถอะยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี สรุปทุกคนสุ่มไปทั้งหมด 60 กล่องนะคะ ก็ได้ตามนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ได้อะไรก็อย่าลืมขิงกันด้วยเด้อ